และนี่คือการรีวิวการ์ดไฟท์แวนการ์ด GCD ทั้ง 6 ชุดนะครับ ซึ่งจะวางจำหน่ายในช่วงกลางเดือนเมษายน ในราคาสบายกระเป๋าเพียงกล่องละ 69 บาทเท่านั้นครับ สิ่งที่ห้ามพลาดในชุดนี้เป็นอันขาดนะครับนั่นก็คือการ reprint การ์ดต่างๆ ใบใช้ของทางภาค G และ V ซึ่งแกนหลักของเรานะครับจะเป็น unit เกรด 3 และ unit เกรด 4 จะรวมจุดเด่นทั้ง 6 clan นะครับ มี unit หลักๆดังนี้ครับนารุคามิสายการเล่น Vanquisher Dark Irregular สายการเล่นชาลาฮอต Genesis สายการเล่นเฟนริว Link Joker สายการเล่น Chaos Breaker Mega Colony สายการเล่น Dark Face และ Grand Blue สายการเล่น Night Rose ครับ เราก็จะมาแกะกล่องให้ดูก่อนหนึ่งกล่องนะครับว่าภายในชุดจะมีอะไรกันบ้าง เอาแค่ตัวหลักๆนะ โอเคครับ ก็จะมีเป็นคู่มือสอนเล่นด้วยของภาค G นะครับ ใครที่เพิ่งเริ่มเล่น Normal Fight ก็สามารถดู guidebook นี้ได้นะครับ deck จะอยู่ในสภาพนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นตัว G Unit นะครับทั้ง 8 แบบนะครับ มีแบบละใบ มีตัวของมังกรปฐมกาลให้มาด้วยอยู่หน้ากล่องเลยนะครับ ตัวนี้หายากสุดๆ โครงหลักของ deck นะครับ ตามนี้ Chaos Breaker ต่างๆ ส่วน reprint ของการ์ดเก่าๆ ทิ้ง Strike นะครับของ Chaos Breaker ตัว Boost นะครับ ตัวใช้งาน promo หอยากของภาคเก่า ที่สำคัญครับเรายังมีตัวของ Gift Marker ที่เป็นแบบ 2 หน้าให้ด้วยนะครับ สามารถตามหาได้แล้วนะครับ ที่ร้านสะดวกซื้อใกล้บ้านในช่วงกลางเดือนเมษายน แล้วอย่าลืม Strike Generation ไปด้วยกันครับ